Do ba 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 do
ฮัลโหลค่ะ ใครนะคะ
do ba do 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 a boo ba do ba do boo boo ba do
โอ้ดูดิ เดินเล่น
a do ba do ba do
ไม่สนใจเลยสัก คำหนึ่ง
a do ba do ba do do do
ไม่เล่นด้วยกันหน่อยเหรอ เล่นให้คน อื่นเขาเห็นหน่อยเนี่ยคุยโทรศัพท์นี่ไง
a do ba do ba do
แล้วก็
a do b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 a do
เดี๋ยวพูดขึ้นมาแล้วก็ทำเป็น สนใจนิดนึงได้ไหม สนใจคำแบบเหมือน
a do ba do ba do
keyword เอา หูมี อะไรดมมา
a do ba do ba do ba do
ช่วยแม่ทำคอนเทนต์ นิดนึง
a do ba do ba do do ba do ba do
มานี่ดิ นั่งดีๆ
a do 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 a do ba do ba do a do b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 a do
คน ดูเขาเห็นแต่ ก้นหนูแล้วเนี่ย นั่ง ลง เก่งมาก
a do ba do ba do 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 ba do yeah.
ใคร มา ดูดิ
Do ba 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 do.